ชุดตำนานเล็กเซี่ยวหง ตอนหงษ์ผงาดฟ้า โกเล้ง นอนพรัตน์ ปริศนาการตาย รถคันนี้ไม่ใหญ่นัก พอดีบรรจุผู้คนได้สี่คน ม้าเทียมรถได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษ ควบเหยาะย่างบนทางดินเหลืองอย่างมั่นคง พี่ใหญ่สี่สครานง้อไบเบซิ่วจิน น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนนั่งอยู่แถวหนึ่ง น้องที่สองซุ่นซิ่วแชร์และน้องที่สามเอียบซิ่วจู นั่งอยู่ด้านตรงข้าม น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนพบว่าทุกผู้คนล้วนจับจ้องมองนาง ต้องเชิดปากน้อยๆกล่าวว่า พวกท่านจ้องมองข้าพเจ้าใหญ่กัน หรือบนใบหน้าข้าพเจ้ามีดอกไม้งอกเงย น้องที่สองซุนซิ่วแชร์หัวร่อพลางกล่าวว่า ต่อให้ใบหน้าท่านมีดอกไม้ เมื่อครู่ก็ถูกผู้อื่นเด็ดไป นางตากลมโตริมฝีปากบางเบาย่อมไม่ยั้งปาก ดังนั้นกล่าวอีกว่า ที่น่าประหลาดคือปกติท่านบอกว่าไม่ว่าดอกไม้ห่วยใดก็ไม่น่าดูเท่าผักที่รับประทานได้ ตอนนี้ไฉนพอเอ่ยปากก็ห่วยนั่นห่วยนี่ น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนกลับไม่หน้าแดงกล่าวว่า นี่ไม่มีใดน่าประหลาด เนื่องเพราะเขาแซ่ห่วย ข้าพเจ้าพอเอ่ยปากจึงห่วยนั่นห่วยนี่ เขา เขาเป็นใคร เขาแซ่ห่วย นามมั่วเล้า ท่านไฉนรู้จักชื่อผู้อื่นด้วย น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนกล่าวว่า เนื่องเพราะเขาบอกต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไฉนไม่ได้ยิน พวกเราสนทนาของพวกเราใหญ่ต้องให้ท่านได้ยิน อย่าว่าแต่ในใจท่านตอนนั้นยังครุ่นคิดถึงเล็กเซี่ยวหง น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ร้องว่า ผู้ใดว่าข้าพเจ้าครุ่นคิดถึง ข้าพเจ้าว่าเอง ตอนผู้อื่นนั่งอยู่ในอ่างน้ำ ท่านจับจ้องมองร่างผู้อื่นโดยไม่กระพริบ น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขัน กล่าวว่า ผู้อื่นบอกว่าเล็กเซี่ยวหงทั้งงามสง่าทั้งเจ้าสำราญ แต่วันนี้ข้าพเจ้าเห็นมันนั่งในอ่างน้ำ คล้ายตัวโง่งมตัวหนึ่ง เป็นรองไซมึงช่วยสอบมากนัก ท่านว่าอะไร ข้าพเจ้าบอกว่า หากให้ข้าพเจ้าเลือกบุรุษผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าต้องเลือกไซมึงช่วยสอบ มันจึงมีบุคลิกของลูกผู้ชายที่แท้จริง ท่านคงเสียสติแล้ว ต่อให้บุรุษในโลกเสียชีวิตหมดสิ้น ข้าพเจ้าก็ไม่เหลือบแลผีตายซากทั้งเป็นนั่น ท่านไม่แยแสเหลือบแล ข้าพเจ้าแยแสเหลือบแล นี่เรียกว่าหัวผักกาดและผักสด ต่างมีรสนิยมผิดแผกแตกต่าง พี่ใหญ่เบซิลจินหัวร่อพลางกล่าวว่า ดูจากท่าทีพวกท่าน คล้ายแบ่งหัวผักกาดและผักสดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องที่สองซุนซิ่วแชร์หัวร่อคิกคักกล่าวว่า พวกเราแบ่งหัวผักกาดใหญ่เล็กเซี่ยวหงแก่ท่านเป็นอย่างไร น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนกระพริบตากล่าวว่า อย่างนั้นเอียบซาโกเนียดรุณีที่สามใหญ่ไม่ใช่คว้าน้ำเหลว น้องที่สามเอียบซิ่วจูหน้าแดงวูบร่ำร้องว่า พวกท่านเพิ่งพบหน้าผู้อื่นครั้งเดียว ก็ป่วยเป็นโรคคะนึงหาปานนี้ หรือในชีวิตพวกท่านไม่เคยพบพานบุรุษมาก่อน น้องที่สองซุนซิ่วแชร์กล่าวเสียงเนิบนาบ พวกเราไม่เคยพบพานบุรุษเช่นนี้มาก่อนจริงๆ คนทั้งสามล้วนไม่เลวอาจบางทีท่านชมชอบทั้งสามคน ท่านท่านเสียสติจริงๆ ข้าพเจ้าไม่เสียสติเพียงแต่หิวโหยแล้วพวกเราเสาะหาสถานที่ขายอาหารกลางคืนเถอะ สตรีสี่นางอยู่ร่วมกันยากที่จะไม่สนทนาถึงบุรุษเช่นเดียวกับบุรุษสี่คนอยู่ร่วมกันอดสนทนาถึงสตรีมิได้ แต่ตอนนี้เล็กเซี่ยวหงและหวยมั่วเล้าไม่ได้สนทนาถึงสตรีทั้งสองไม่มีกระใจสนทนาถึงสตรี ทั้งสองกำลังสนทนาถึงไซมึงช่วยสอบ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงหวังตอนนี้มันยังไม่ได้สอบพบตกโกเจกฮาะหวยมั่วเล้ากล่าวว่า ท่านเห็นว่ามันไม่ใช่คู่มือของตกโกเจกฮาะ เพลงกระบี่ไซมึงช่วยเสาะแหลมคมรุนแรงลงมือโดยไม่ยั้งไมตรี ไม่เคยทิ้งหนทางถอยแก่ผู้อื่นมาก่อน อืม หากคนผู้หนึ่งไม่ยอมเปิดหนทางถอยแก่ผู้อื่นเท่ากับไม่ได้ทิ้งหนทางถอยแก่ตัวเอง เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ดังนั้นขอเพียงมันชักกระบี่จากฝัก หากไม่สามารถทำร้ายคนตนเองก็ต้องตายแน่นอน หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวต่อ เพลงกระบี่ตกโกเจ็กเหาะหนักแน่นเข้มแข็งกำลังภายในลึกล้ำท่าจู่โจมกราดเกรี้ยวท่าต้านรับรัดกุมประสบการณ์การต่อสู้ช่ำชอง สุดที่ไซมึงช่วยสอบจะเปรียบติดดังนั้นภายในสามสิบกระบวนท่าไซมึงช่วยสอบหากไม่สามารถลงมือประสบผลต้องเสียชีวิตใต้คมกระบี่ตกโกเจกเหาะ หวยมั่วเล้ากล่าวว่า ท่านเห็นว่าภายในสามสิบกระบวนท่าไซมึงช่วยสอบไม่สามารถลงมือประสบผล ไม่มีผู้ใดสามารถปลิดชีวิตตกโกเจกเหาะภายในสามสิบกระบวนท่าไซมึงช่วยสอบก็ทำไม่ได้หวยมั่วเล้าเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ท่านเป็นคนชักชวนไซมึงช่วยสอบออกมา เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้แต่ภาวนาว่ามันยังไม่ได้สอบพบตกโกเจกเหาะ ทั้งสองตัดผ่านทางหลวงที่เงียบสงบมาถึงริมธารน้ำหน้าตึกประกายอัญมณี ภายใต้แสงจันทร์สาดส่องผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับดุจเกล็ดทองคนผู้หนึ่งยืนสงบอยู่ริมธารชุดขาวที่สวมใส่ขาวราวหิมะ เล็กเซี่ยวหงเห็นคนชุดขาวคนชุดขาวก็พบเห็นเล็กเซี่ยวหง พลันกล่าวว่า เรายังไม่ตาย เล็กเซี่ยวหงหัวเราะออกมากล่าวว่า ท่านยังไม่ตายจริงๆคนชุดขาวคือไซมึงช่วยสอบ ไซมึงช่วยสอบกล่าวเสริมขึ้น ผู้ตายคือตกโกเจกเหาะ รอยยิ้มบนใบหน้าเล็กเซี่ยวหงพลันชะงักค้างไซมึงช่วยสอบกล่าวว่า ท่านคิดไม่ถึง เล็กเซี่ยวหงยอมรับ ไซมึงช่วยสอบยิ้มออกมา รอยยิ้มประหลาดพิกลยิ่งกล่าวว่า กระทั่งเราก็คิดไม่ถึง อ้อ ตอนที่เราประมือกับโซเสียวเองยี่สิบกระบวนท่าเราสอบพบจุดอ่อนสามประการ ดังนั้นท่านเข้าใจว่าอย่างน้อยท่านมีโอกาสสังหารต๊กโกเจกเฮาะสามครั้ง ใส่มึงช่วยสอบผงกศีรษะกล่าวว่า ปกติเรามีโอกาสครั้งเดียวก็พอ มิคาดพอเราประมือกับมันพบว่าไม่มีโอกาสแม้สักครั้งเดียว เพราะเหตุใด เพลงกระบี่มันแม้มีจุดอ่อนแต่เราพอจู่โจมออกมันพลันปิดสกัดจุดอ่อนนั้นเราไม่เคยพบเห็นคนล่วงรู้จุดอ่อนในเพลงกระบี่ตัวเองมาก่อน อืม เพลงกระบี่ในโลกความจริงล้วนมีจุดอ่อนแต่คนที่ล่วงรู้จุดอ่อนในเพลงกระบี่ตัวเองมีไม่มากจริงๆใส่มึงช่วยสอบเล่าว่า เราจู่โจมกระบี่สามครั้งล้วนถูกปิดสกัดสามครั้ง ดังนั้นทราบว่าเราไม่สามารถฆ่ามัน เพลงกระบี่ฆ่าคนหากไม่สามารถฆ่าคนผู้ใช้เพลงกระบี่ต้องตายแน่นอน ท่านแม้ทนงยังมีความสำนึกตัวเพราะเหตุนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราที่ไม่ตายเนื่องเพราะสามสิบกระบวนท่าให้หลังเพลงกระบี่ของมันพลันสับสน ยอดฝีมือเยี่ยงตกโกเจกเฮาะหากแม้นเพลงกระบี่สับสนอย่างกระทันหันมีสาเหตุเพียงสองประการ ใส่มึงช่วยสอบกำลังฟัง เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า หากจิตใจสับสนเพลงกระบี่ย่อมสับสน จิตใจมันไม่ได้สับสน หรือกำลังภายในมันไม่ประติดประต่อ อืม หากกำลังภายในไม่ประติดประต่อเพลงกระบี่ก็ย่อมสับสนได้ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ด้วยพลังการฝึกปรือของมันไฉนประมือเพียงสามสิบกระบวนท่าเรี่ยวแรงก็ไม่ประติดประต่อ เราบอกแล้วว่ากระทั่งเราก็คิดไม่ถึง เล็กเซี่ยวหงกล่าวอย่างครุ่นคิดว่า หรือก่อนหน้านั้นซึ่งมันจะประมือกับท่านได้สูญเสียกำลังไปมากหลายหรือมีคนประมือกับมันก่อน มันไม่ได้บอกเราก็ไม่ทราบหากเราทราบจะไม่บีบบังคับมันลงมือ เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มกล่าวว่า ตอนที่ท่านบีบบังคับผู้อื่นลงมือไหนเลยเคยเปิดโอกาสให้ผู้อื่นกล่าววาจา สีหน้าใส่มึงช่วยสอบแม้เย็นชาไร้ความรู้สึกแต่ในดวงตาคล้ายมีเงาทะมึนเนิ่นนานจึงกล่าว ก่อนตายมันกล่าววาจาประหลาดพิกลประโยคหนึ่ง วาจาใด เรี่ยวแรงตกโกเจกเฮาะพอไม่ประติดประต่อใส่มึงช่วยสอบพลันจู่โจมกระบี่ออกเป็นคำรบสี่ กระบี่นี้กลับจู่โจมถูกเป้าหมายประกายกระบี่วูบขึ้นแวบก็แทงใส่ทรวงอกตกโกเจกเฮาะ ขณะที่ใส่มึงช่วยสอบถอนกระบี่ออกมาบนปลายกระบี่ยังแปดเปื้อนคราบโลหิต ตกโกเจกเฮาะเห็นคมกระบี่ผู้อื่นแปดเปื้อนโลหิตมันสีหน้าไม่เพียงปราศจากแววเจ็บช้ำพรั่นพรึงกลับร้องดังๆว่า เราเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้ว ใส่มึงช่วยสอบขบคิดถึงตอนนี้กล่าวว่า มันบอกว่ามันเข้าใจแล้ว เล็กเซี่ยวหงขมวดคิ้วกล่าวว่า มันเข้าใจอะไร อาจบางทีมันเข้าใจว่าชีวิตคนกระชั้นสั้น อาจบางทีมันเพิ่งเข้าใจ มันไขว่คว้าตำแหน่งและชื่อเสียงสุดท้ายได้แต่ความว่างเปล่า เล็กเซี่ยวหงไม่เห็นพ้องด้วยกล่าวอย่างครุ่นคิดว่า มันที่แท้เข้าใจเรื่องอันใด ใส่มึงช่วยสอบพลันโพล่งว่าเราหิวแล้ว เล็กเซี่ยวหงงงงันวูบจึงกล่าว ท่านหิวแล้ว เราหลังจากฆ่าคนจะรู้สึกหิว ที่หน้าดงหม่อนมีร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่ง ทั้งในและนอกดงหม่อนมีครอบครัวอยู่หลายครัวเรือนมีอาชีพเพาะเลี้ยงตัวไหมเนื่องเพราะบ้านช่องอยู่ใกล้กับถนนใหญ่จึงตกแต่งเป็นร้านอาหารจำหน่ายสุราอาหารแก่ผู้ผ่านทาง ตอนที่สี่สครานง้อใบสืบเสาะถึงที่นี้เจ้าของร้านความจริงดับไฟในเตาเตรียมตัวเข้านอนแล้ว แต่อาคันตุกะเมื่อเป็นดรุณีสวยสครานสี่นางเจ้าของร้านไหนเลยปฏิเสธได้ ภายในร้านมีโต๊ะไม้เพียงสามตัวแต่เช็ดถูสะอาดสะอ้านผักแกล้มเหล้าก็ใหม่สดสุราเป็นสุรารสอ่อนเหมาะกับการให้สตรีดื่มกิน พวกนางหัวเราะต่อกระซิกสนทนาอย่างเบิกบานดังราวกับลูกไก่ที่มีความสุขฝูงหนึ่ง น้องที่สองซุนซิ่วแชร์พลันกล่าวว่า สำเนียงของผู้แซ่หวยของท่านแฝงสำเนียงชาวกังหนำ ไม่ทราบเป็นคนตระกูลหวยหรือไม่ น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนกล่าวว่าตระกูลหวยใด ตระกูลหวยแห่งกังหนำฟังว่าพวกมันมีที่ดินมากที่สุดในแผ่นดิน พี่ใหญ่เบซิลจินกล่าวว่า หวยมั่วเล้าคงไม่ใช่คนของตระกูลหวยแห่งกังหนำฟังว่าตระกูลหวยแห่งกังหนำมีความเป็นอยู่หรูหราฟุ่มเฟือยพิถีพิถันทั้งอาหารการกินและเครื่องแต่งกาย แต่หวยมั่วเล้าแต่งกายอย่างสมถะมีหนำซ้ำเราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าทายาทของตระกูลหวยมีคนตาบอดผู้หนึ่ง น้องที่สี่เจ๊ซิ่วหุนแค่นหัวร่อกล่าวว่า คนตาบอดเป็นอย่างไรเขาแม้ตาบอดแต่ยังเห็นมากกว่าพวกเราที่มีดวงตาอีก น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ไม่ยอมรับนับถือกล่าวว่า ไซมึงช่วยสอเล่าเพลงกระบี่ของเขาก็หาเป็นรองไม่ พี่ใหญ่เบซิลจินกล่าวว่า ฟังว่าไซมึงช่วยสอบไม่เพียงมีเพลงกระบี่ไร้ผู้ต่อต้าน ทั้งยังมีชาติตระกูลสูงสง่า หมู่บ้านหมื่นเหมยใหญ่โตโอรานหาเป็นรองตระกูลหวยแคว้นกังหนำไม่ น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ตาเป็นประกายกล่าวว่า เราชมชอบเขา หาใช่สืบเนื่องจากชาติตระกูลเขาต่อให้เขาเป็นเด็กยากไร้เรา ซุ้มเสียงพลันชะงักขาดหายใบหน้าแปลเปลี่ยนเป็นแดงฉาน ยามนั้นปรากฏคนผู้หนึ่งเดินเข้ามา ชุดขาวพลิ้วสวัยตามลมกลับเป็นไซมึงช่วยสอบ จากนั้นเห็นหวยม่วยเล้าเล็กเซี่ยวหงติดตามเข้ามา ไซมึงช่วยสอบจับจ้องมองพวกนางอย่างเย็นชากล่าวว่า เราไม่เพียงฆ่าโซเสียวเองทั้งยังฆ่าต๊อกโกเจกเหาะ สีสครานง้อใบหน้าแปลเปลี่ยนไปโดยเฉพาะซุนซิ่วแชร์ยิ่งซีดขาวไร้สีเลือด ในจิตใจสตรีความแค้นถูกความรักชะล้างได้โดยง่ายดาย อย่าว่าแต่โซเสี่ยวเองเจ้าสำราญนึกเข้าข้างตัวเอง เข้าใจว่าซือมวยทั้งสี่ต้องลุ่มหลงรักมันดังนั้นพวกนางล้วนไม่ชมชอบมันไม่ร้อนรุ่มใคร่ล้างแค้น แต่ความแค้นของการสังหารอาจารย์ไม่อาจทนทานรับได้ น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ร่ำร้องว่าท่านท่านว่าอะไร ไซมึงช่วยสอกกล่าวว่าเราฆ่าต๊กโกเจกฮอก น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนกระโดดปราดขึ้นร้องดังๆว่า ยี่สื่อเจ้เราชมชอบท่านท่านท่านไฉนกระทำเรื่องเช่นนี้ มีว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงนางกลับกล่าวเช่นนี้กระทั่งไซมึงช่วยสอกก็งงงันวูบ น้องที่สองซุนซิ่วแชร์หน้าบัดเดียวแดงฉานบัดเดียวเขียวคล้ำพลันขบกรามกรอด ชักกระบี่คู่ออกจากแขนเสื้อประกายกระบี่วูบขึ้นคราหนึ่งทะลวงใส่ทรวงอกไซมึงช่วยสอก ไซมึงช่วยสอกกลับไม่ลงมือสะบัดแขนเสื้อถอยปราดไปเจ็ดแปดเฉีย น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ร้องเสียงแหบโหยท่านฆ่าซือแปะเราเราขอเสี่ยงกับท่าน นางร่ายรำกระบี่คู่โถมจู่โจมใส่ไซมึงช่วยสอกประกายกระบี่แปรปราบดังสายฟ้าคะนองฝนชั่วพริบตาจู่โจมเจ็ดกระบวนท่า ที่หลงเหลือพากันชักกระบี่ออกน้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนร้องดังๆว่า นี่เป็นเรื่องระหว่างพวกเรากับไซมึงช่วยสอกผู้อื่นทางที่ประเสริฐอย่าได้ยุ่งเกี่ยว คำพูดนี้ย่อมกล่าวกับหวยมั่วเหลาแต่หวยมั่วเหลาไหนเลยปล่อยให้ดรุณีไร้ความผิดทั้งสี่เสียชีวิตในเงื้อมือไซมึงช่วยสอก พลันได้ยินเสียงดังติงไซมึงช่วยสอกยื่นมือดันข้อศอกน้องที่สองซุนซิ่วแชร์กระบี่ในมือซ้ายของนางจึงฟันใส่กระบี่ในมือขวานาง กระบี่สองเล่มปะทะกันเองกระแทกสองมือของนางชาด้านไซมึงช่วยสอกพอยื่นมือกระบี่ทั้งสองเล่มก็ตกไปในเงื้อมือไซมึงช่วยสอก ไซมึงช่วยสอกกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านถอยไปหรือบีบบังคับเราชักกระบี่จริงๆซุ้มเสียงมันแม้เย็นชาแต่สายตาหาเย็นชาไม่ ไซมึงช่วยสอกจะอย่างไรเป็นคนเป็นบุรุษผู้หนึ่งไหนเลยลงมือต่อดรุณีที่หลงรักตนด้วยอำมหิตได้ น้องที่สองซุนซิ่วแชร์หน้าเผือดขาวกว่าเดิมขบกรามกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าวันนี้ข้าพเจ้าขอเสี่ยงกับท่านหากฆ่าท่านไม่ได้จะตายที่เบื้องหน้าท่าน ไซมึงช่วยสอกแค่นหัวรอกกล่าวว่า ตายเช่นนี้ไม่มีประโยชน์ พวกท่านกลับไปเรียกระดมคนในหอเสื้อเขียวทั้งหนึ่งร้อยแปดหอมาเถอะ ท่านว่าอะไร ตกโกเจกฮอเมื่อเป็นประมุขหอเสื้อเขียว หอเสื้อเขียว น้องที่สองซุนซิ่วแชร์ตัดบทว่าท่านบอกว่าพวกเราเป็นคนของหอเสื้อเขียวท่านเสียสติหรือ สื่อแปดท่านผู้เฒ่าเดินทางมายังแคว้นกวนตงครั้งนี้เนื่องเพราะทราบข่าวว่าหอเสื้อเขียวอยู่ที่ ทันใดบังเกิดเสียงควับประกายสีดำดุจขนวัวสายหนึ่งทะลวงหน้าต่างหลังเข้ามา สัดต้องกลางหลังซุนซิ่วแช น้องที่สองซุนซิ่วแชสถานขึ้นคราหนึ่งกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันร่างล้มลงใส่ใส่มึงช่วยสอบ น้องที่สี่เจ๊ยซิ่วหุนอยู่ใกล้กับหน้าต่างหลังที่สุดต้องตวาดด้วยโทสะหันกายถาโถมไป พลันปรากฏประกายอีกสายหนึ่งทะลวงหน้าต่างเข้ามาความรวดเร็วของสภาวะสุดที่นางจะหลบเลี่ยงได้ น้องที่สี่เจ๊ยซิ่วหุนถูกประกายสีดำซัดใส่อีกผู้หนึ่งต้องส่งเสียงกรีดร้องออกมา ซัดกระบี่ออกจากมือจากนั้นร่างก็ล้มลง ยามนั้นร่างน้องที่สองซุนซิ่วแชร์ล้มลงบนร่างใส่มึงช่วยสอบใส่มึงช่วยสอบพลันยื่นมือข้างหนึ่งโอบเอวของนางอีกมือหนึ่งชักกระบี่ ประกายกระบี่วูบขึ้นแวบหนึ่งร่างมันกลับหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกระบี่ทะลวงหน้าต่างออกไป ก่อนหน้านี้เล็กเซี่ยวหงพลิ้วออกทางหน้าต่างอีกบานหนึ่งแล้ว นอกหน้าต่างหลังเป็นสวนผักสายลมโชยพัดต้นผักเอ็นลู่ไหนเลยมีร่องรอยผู้คน ถัดจากนั้นเป็นต้นหม่อนหนาทึบใส่มึงช่วยเสาะคุมกระบี่ถมเข้าดงหม่อนไป ได้ยินเสียงตวาดเจ้ยแจ้วพี่ใหญ่เบซิลจินน้องที่สามเอียบซิ่วจูไล่ล่าตามไป ครอบครัวผู้คนในดงหม่อนล้วนหลับนอนแล้วแสงไฟล้วนดับหมดสิ้นประกายกระบี่ใส่มึงช่วยสอบวูบวาบคราเดียวก็หายวับ พี่ใหญ่เบซิลจินกล่าวว่ารีบตามไม่ว่าอย่างไรพวกเราต้องทวงถามยี่ม้วยกลับมา ไม่ทันกล่าวจบทั้งสองล้วนติดตามไป เล็กเซี่ยวหงไม่ได้ติดตามตนพลันหยุดยั้งที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก้มเอวเก็บของสิ่งหนึ่งขึ้นมา เป็นใบไม้ใบหนึ่งดูไปคล้ายใบไม้ธรรมดาแต่เล็กเซี่ยวหงสายตาคมกล้าพบว่าบนใบไม้ปักอักษรเล็กละเอียดหลายตัวอักษรที่ใช้เข็มปักเป็นข้อความว่า ขอเชิญไปยังตึกประกายอัญมณีสักครา อักษรแม้ใช้เข็มปักแต่ทุกตัวตั้งตรงเรียบร้อยเพียงแต่ตอนท้ายไม่ได้ลงนาม แต่เล็กเซี่ยวหงมองปราดเดียวก็ทราบว่าคนปักอักษรเป็นใคร เจ้าของร้านอาหารซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องแตกตื่นจนหน้าถอดสี ห่วยมั่วเล้าก้มกายโอบอุ้มน้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนขึ้นหัวใจเจี๊ยซิ่วหุนยังเต้นอยู่แต่เต้นอ่อนล้ายิ่ง ใบหน้าสวยซึ้งของนางก็เคลือบคลุมด้วยสีเทาหม่น ลืมตาช้าๆจับจ้องมองหวยมั่วเล้ากล่าวว่า ท่าน ท่านยังไม่ไป หวยมั่วเล้ากล่าวเสียงนุ่มนวลว่า เราไม่ไปเราจะอยู่ร่วมกับท่าน น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนตาทอประกายประหลาดพิกลคล้ายปลาบปลื้มประโลมใจคล้ายโศกเศร้ารันทดฝืนยิ้มกล่าวว่า คิดไม่ถึงท่านยังจดจำข้าพเจ้าได้ เราจดจำท่านได้ตลอดกาล น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า เราแม้ไม่ได้กลับกลายเป็นใบ้แต่ใกล้ตายแล้วคนตายไม่สามารถกล่าววาจา ท่านท่านไม่ตายแน่นอน ท่านไม่ต้องปลอบโยนข้าพเจ้าข้าพเจ้าสำนึกตัวว่าถูกเข็มพิษทำร้าย หวยมั่วเล้ากล่าวอย่างหวั่นไหวว่าเข็มพิษ ตลอดทั้งร่างข้าพเจ้าคล้ายชาด้านคาดว่าพิษกำเริบแล้ว ท่าน ท่านลองลูบคลำปากแผลข้าพเจ้าดู ปากแผลนางอยู่ที่ขั้วหัวใจทรวงอกของนางอบอุ่นนุ่มนวล นางดึงมือเย็นเฉียบของหวยมั่วเล้าทาบกับทรวงอกนุ่มนิ่มของนาง หัวใจของนางพลันเต้นเร็วขึ้น หัวใจหวยมั่วเล้าก็เต้นถี่เร็ว ยามนั้นได้ยินเสียงเล็กเซี่ยวหงร้องถามที่นอกหน้าต่างว่า นางถูกอาวุธลับใดทำร้าย หวยมั่วเล้ากล่าวว่าเป็นเข็มพิษ เล็กเซี่ยวหงเงียบงันชั่วขณะพลันกล่าวว่า ท่านอยู่ร่วมกับนางในที่นี้ข้าพเจ้าจะไปเสาะหาคนผู้หนึ่ง กล่าวถึงคำสุดท้ายซุ้มเสียงห่างหายไปไกลโขน้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนหอบหายใจกล่าวว่า ท่านไม่ไปจริงๆหวยมั่วเหลากล่าวว่าท่านพริ้มตาลงเรา เราจะดูดเข็มพิษออกมาให้กับท่าน ใบหน้าซีดขาวของเจี๊ยซิ่วหุนคล้ายแดงวูบกล่าวว่า ท่านยินยอมทำเช่นนี้จริงๆขอเพียงท่านยินยอม น้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ว่าอะไรข้าพเจ้าล้วนยินยอมแต่ข้าพเจ้าไม่คิดพริ้มตาลงเนื่องเพราะข้าพเจ้าต้องการดูท่าน ซุ้มเสียงนางยิ่งมายิ่งแผ่วล้ารอยยิ้มบนใบหน้าพลันชะงักค้าง ความตายพรากนางจากอ้อมอกหวยมั่วเหลาอย่างเงียบงันแต่ดวงตานางคล้ายยังจับจ้องหวยมั่วเหลา จับจ้องมองอยู่ตลอดกาล เบื้องหน้าหวยมั่วเหลามีแต่ความมืดทะมึน มันพลันแค้นตัวเองเป็นคนตาบอดกลับไม่อาจเห็นหน้านางเป็นครั้งสุดท้าย หวยมั่วเหลาดึงมือออกมาเบาๆน้ำตาไหลหลั่งจากเบ้าตา มันไม่ได้เคลื่อนไหวนี่นับเป็นครั้งแรกที่มันพบว่าชีวิตคนโหดเหี้ยมอำมหิตและไร้ไมตรี ลมกระโชกจากนอกประตูลมเดือนสี่พอกระโชกต้องร่างมันกลับหนาวเหน็บดุจลมหนาว ทันใดในสายลมหอบเอากลิ่นหอมชนิดหนึ่งกระทบนาสิก หน้าต่างหลังพลันบังเกิดเสียงแอด หวยมั่วเหลาเหลียวควับไปตะเตรียมกระโดดปราดขึ้น ที่นอกหน้าต่างพลันบังเกิดเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลว่า ท่านไม่ต้องแตกตื่นเป็นเราเอง คนกล่าววาจากลับเป็นบุคคลที่หวยมั่วเหลาครุ่นคิดคะนึงหามันต้องโพล่งว่าป่วยอี นางแอนบิน มิผิดเป็นเราคิดไม่ถึงท่านยังจดจำเราได้ คนผู้หนึ่งพลิ้วเข้าหน้าต่างมา ซุ้มเสียงกลับแฝงความหึงหวงริษยากล่าวว่า เราเข้าใจว่าท่านลืมเราแล้ว หวยมั่วเหลายืนตะลึงลานกับที่เนิ่นนานจึงกล่าว ท่านท่านไฉนมาถึงที่นี้ เสียงกัวปวยอีกล่าวว่า ท่านคิดบอกว่าเราไม่สมควรมา ไม่เราเพียงคิดไม่ถึงเราเข้าใจว่าท่าน ท่านเข้าใจว่าเราตายแล้ว หวยมั่วเหลาไม่ทราบสมควรกล่าวกระไรดี เสียงกัวปวยอีกล่าวเสียงอ้อยอิงว่า หากเราต้องตายก็ต้องตายในอ้อมอกท่านเช่นเดียวกับนาง หวยมั่วเหลาเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว มีอยู่วันหนึ่งเราได้ยินเสียงเพลงของท่าน วันที่อยู่ในศาลเจ้าป่าเจ้าเขารกร้างหลังหมู่บ้านหมื่นเหมยกระมัง อืม แต่ตอนที่ท่านสืบสอบมาถึงเราก็จากไป ท่านไฉนต้องไป เสียงกัวปวยอีกล่าวเสียงอ้อยอิงว่า ท่านสมควรทราบเราไม่คิดไป มีคนบีบบังคับท่านไป เสียงเพลงนั้นก็มีคนบีบบังคับเราร้องเราความจริงไม่ทราบพวกมันไฉนทำเช่นนี้ภายหลังเพิ่งทราบพวกมันคิดล่อลวงท่านไปยังศาลเจ้านั้น พวกมันพวกมันเป็นใคร เสียงกัวปวยอีไม่ตอบคำซุ้มเสียงของนางพลันเริ่มสั่นระริกคล้ายหวาดหวั่นพรั่นพรึงยิ่งหวยมั่วเล้าถามย้ำว่า หรือท่านตกไปในเงื้อมือคนเหล่านั้นแล้ว เสียงกัวปวยอีกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า ท่านทางที่ประเสริฐอย่าได้ทราบมากไปไม่เช่นนั้น ไม่เช่นนั้นเป็นอย่างไร เสียงกัวปวยอีเงียบงันเนิ่นนานจึงกล่าว วันนั้นพวกมันล่อลวงท่านไปเพราะต้องการตักเตือนท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก พวกมันต้องการให้ท่านทราบว่าเราตกไปในเงื้อมือพวกมัน นางไม่รอให้หวยมั่วเล้าเอ่ยปากกล่าวสืบต่อว่า วันนี้พวกมันใช้เรามาก็ต้องการให้เราตักเตือนท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ไม่เช่นนั้น พวกมันจะให้เราฆ่าท่าน หวยมั่วเล้าอุทานว่าให้ท่านฆ่าเรา ถูกแล้วเนื่องเพราะพวกมันทราบว่าท่านไม่ระแวงว่าเราจะทำร้ายท่านแต่พวกมันคิดไม่ถึงเราไหนเลยหักใจทำร้ายท่าน นางพลันถาโถมมาโอบกอดหวยมั่วเล้าแนบแน่นกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า ตอนนี้ท่านคงทราบแล้วว่าพวกมันเป็นใครแต่ท่านไม่มีวันทราบขุมกำลังพวกมันน่ากลัวเพียงไหน ตอนนี้เงี่ยมทิซังและต๊อกโกเจกเฮาะล้วนเสียชีวิตบุคคลที่ขัดขวางเรื่องนี้มีแต่มหาเศรษฐีคักฮิวหวยมั่วเล้ากล่าวเสียงทุ้มหนัก ไม่ว่าขุมกำลังพวกมันน่ากลัวเพียงไหนท่านล้วนไม่ต้องกลัว แต่เรากลัวไม่ใช่เพราะตัวเราเอง หากแต่เพราะท่าน หากไม่ใช่เราพวกท่านคงไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หากท่านประสบเพศภัยใดจะให้เรามีชีวิตอย่างไร นางโอบกอดมันแนบแน่นตลอดทั้งร่างสั่นระริกลมหายใจของนางหอมกรุ่นและอบอุ่นหวยมั่วเหลาแทบอดกางแขนออกโอบกอดนางไม่ได้แต่ซากศพน้องที่สี่เจี๊ยซิ่วหุนยังอยู่ข้างกาย ดารุณีที่มากรักเพิ่งเสียชีวิตในอ้อมแขนมัน มันไหนเลยใช้แขนคู่เดียวกันโอบกอดผู้อื่นได้ จิตใจมันเต็มไปด้วยความปวดร้าวและขัดแย้งคิดข่มความรู้สึกตนเองแต่ในที่สุดไม่มีปัญญาข่มได้หวยมั่วเล้าขณะจะโอบกอดนางเสียงกัวปวยอีพลันผลักไสมันออกห่างกล่าวว่า ตอนนี้ท่านเข้าใจเจตนาของเราแล้วกระมัง เราไม่เข้าใจ ไม่ว่าท่านเข้าใจหรือไม่เราเราต้องไปแล้ว หวยมั่วเล้าอุทานว่าท่านคิดไปไฉนต้องไป เราไม่คิดไปแต่มิอาจไม่ไป นางกล่าวอย่างหวาดหวั่นพร่ำพรึงว่า ท่านหากยังมีความปรารถนาดีต่อเรา ก็อย่าได้ถามสาเหตุจากเราอย่าได้ฉุดรั้งเราไม่เช่นนั้นไม่เพียงเป็นผลร้ายต่อท่านยังเป็นผลร้ายต่อเราหวยมั่วเล้ากล่าวว่าแต่เราเรา ปล่อยเราไปเถอะ ภายหน้าขอเพียงเราทราบว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็พึงพอใจแล้ว ซุ้มเสียงของนางยิ่งมายิ่งห่างหายพลันชะงักขาดหายหวยมั่วเล้าพลันพบว่าตนเองตกอยู่ในห้วงมืดมนอนธการและเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวที่ไร้ขอบเขต มันทราบว่าเซียงกัวปวยอีต้องมีความคับแค้นจำเป็น ดังนั้นนางจึงจากไป แต่มันได้ยืนเสื่องซึมเศร้าราวตัวโง่งมทั้งไม่สามารถช่วยเหลือนางและไม่อาจปลอบประโลมนางเฉกเช่นกับเมื่อครู่ได้แต่ปล่อยให้เจี๊ยซิ่วหุนตายในอ้อมอกมันหวยมั่วเล้าพลันพบว่า ชีวิตคนไม่ได้บรรเจิดเพลิดเพลินดังที่มันคาดคิด ในชีวิตของคนเต็มไปด้วยความปวดร้าวและลันทด มันไม่ทราบต้องทำอย่างไรจึงสามารถปลดเปลื้องได้ เดือนสี่ความจริงเป็นช่วงเวลาที่นางแอ่นโบยบินกลับมาแต่นางแอ่นของมันกลับโบยบินจากไป เช่นเดียวกับวัยสาวของมวลมนุษย์ซึ่งไปแล้วไม่หวนกลับคืนมาอีก